สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็จะมาตอบข้อสงสัยนะคะสำหรับคำถามที่ถามเข้ามาว่า ถ้าอยากทำเครื่องยกกระชับเนี่ยจะเลือกเครื่อง Duo Skin หรือว่าเครื่อง Ultra Linear ดี ก็ต้องบอกก่อนว่าทั้งสองเนี่ยเป็นเครื่องที่เน้นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะทำให้ผิวหน้าเราดูเนี่ยกระชับดูแน่นขึ้น แต่ว่าตัวเครื่อง Ultra Linear เนี่ยจะปล่อยพลังงานความร้อนออกมาเป็นคลื่นอัลตราซาวด์นะคะ ส่วนเครื่อง Duo Skin เนี่ยก็จะปล่อยพลังงานความร้อนออกมาเป็นคลื่นวิทยุ ถ้าคนที่อยากทำเครื่อง Ultra Linear นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าดูหย่อนคล้อย ก็คือดูหน้าตก มีแก้มนะคะ หรือว่าอยากให้ผิวหน้าดูขาวใส ก็สามารถทำเครื่อง Ultra Linear ได้ เพราะว่าเครื่อง Ultra Linear เนี่ยเขาจะมีหัวในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้หน้าดูยกก็คือ lifting ขึ้น กระเปาะแก้มดูลดลง เพราะว่าเขามีหัว linear ที่ช่วยในเรื่องของการสลายไขมัน รวมถึงมีหัวกระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวหน้าดูขาวใสค่ะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง อยากให้ผิวหน้าเรียบเนียน อยากให้ผิวหน้าแน่น ผิวหน้าดูดีขึ้นนะคะ ก็จะเน้นไปในเครื่องของ Duo Skin แทน เพราะว่าเครื่อง Duo Skin เนี่ยจะเน้นงานผิวเป็นหลัก เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยมาก แต่ว่าอยากได้งานผิวเป็นหลัก เช่น ช่วยให้รูขุมขนดูเล็กลง ผิวหน้าดูขาวดูแน่น หน้าจะดูเล็กลงจากการที่ผิวแน่นขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการ lifting ได้เท่ากับตัว Ultra Linear ค่ะ ถ้าใครที่แบบยังสงสัยว่าจะเลือกทำเครื่องไหนดี ยังตัดสินใจไม่ได้ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหมอก่อนได้ที่ Persona Clinic นะคะ แล้วมาพบกันค่ะ